นอกจากกฎหมายแรงงานจะกำหนดให้นายจ้างต้องจัดทำข้อบังคับการทำงาน และยังกำหนดให้นายจ้างต้องจัดทำทะเบียนลูกจ้าง และเอกสารการจ่ายค่าจ้าง โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ ทะเบียนลูกจ้าง นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป นายจ้างต้องจัดทำทะเบียนลูกจ้างเป็นภาษาไทย และจัดเก็บไว้ที่สถานประกอบการ หรือสำนักงานของนายจ้าง เพื่อให้พนักงานแรงงานสามารถตรวจสอบได้ในเวลาทำการ และนายจ้างต้องจัดทำภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่ลูกจ้างเริ่มเข้าทำงาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ชื่อและนามสกุล เพศ สัญชาติ วันเดือนปีเกิดและอายุที่อยู่ปัจจุบัน วันที่เริ่มงาน ตำแหน่ง หรืองานในหน้าที่ อัตราค่าจ้างและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่นายจ้างตกลงจ่ายให้แก่ลูกจ้าง และวันที่สิ้นสุดการจ้างค่ะ และหากมีการเปลี่ยนแปลงในรายการทะเบียนลูกจ้าง นายจ้างต้องเปลี่ยนแปลงภายใน สิบห้า วัน หรือภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่ลูกจ้าง แจ้งให้นายจ้างทราบค่ะ เรามาดูเอกสารเกี่ยวกับค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา และค่าทำงานในวันหยุดกันค่ะ นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ต้องมีเอกสารเกี่ยวกับค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันและเวลาทำงาน ผลงานที่ทำได้สำหรับลูกจ้าง จะได้รับค่าจ้างตามผลงานโดยคำนวณเป็นหน่วย อัตราและจำนวนค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดที่แต่ละคนจะได้รับ และเมื่อมีการจ่ายรายการใด ต้องจัดให้ลูกจ้างลงลายมือชื่อในเอกสารเพื่อเป็นหลักฐาน โดยในรายการจะอยู่ในเอกสารฉบับเดียวกันหรือหลายฉบับก็ได้ค่ะ ในกรณีที่นายจ้างโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของลูกจ้าง ให้ถือว่าหลักฐานการโอนเป็นเอกสารการจ่ายเงินดังกล่าว สำหรับอายุการจัดเก็บเอกสาร กฎหมายกำหนดให้นายจ้างต้องจัดเก็บทะเบียนลูกจ้าง และเอกสารการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด อย่างน้อย สอง ปีนับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดการทำงาน ในกรณีที่มีการยื่นคำร้องหรือข้อพิพาทตามกฎหมาย นายจ้างต้องจัดเก็บเอกสารจนกว่าจะมีคำสั่งพิพากษาที่สิ้นสุดค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า กับทุกเรื่องเกี่ยวกับการจัดการพนักงานที่เจ้าของกิจการต้องรู้ น้องบีพัฒน์จัดให้ค่ะ